What will we have? Believe the time is always forever, and I always be here forever till the end.
สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการก็ Channel นะครับ วันนี้จะมา ทำการตีบวก6กันนะครับ เป็นบวก6ปี 6U นะครับ ชื่อเขาก็คือโทมัส Rosický นะครับ วันนี้เอา5บวก3นะครับ ไม่ใช่แต้มเพราะแต้มไม่มี ถ้ามีก็กดแล้ว มีไม่ถึง กดเลยดีกว่าครับ ไม่เสียเวลา ชนสัก6ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6กดเลยเฮียครับอย่ารีโล โอ้ติดบวก6แล้ว โอ้ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ถ้า มีตัง เป็นไปได้จะมานะครับ บวก7แต่ถ้าไม่มีตังหรือไม่อยากบวกก็ไม่บวกแล้วครับ สวัสดีครับ